การนำเสนอแบบพูดคุยโดยใช้โปรแกรมพันวาเป็นการบ้านของวิชาคูเล็กรุ่น1.4วิทยาลัยสรรพัช่างเชียงใหม่เรื่องมรดกศิละปะและวัฒนธรรมไทย21เมษาย,ยน2564ค่ะรูปแรกเป็นไร่มฟ้าหลวงที่รัตหนักรอยตรงค่ะ ต่อไปก็คือเฮือนคําเที่ยงเชีงหมดรูปสวยๆรูปนี้สดชื่อเลื่อเนเดิงงานสงการานต์เชียงใหม่แน่ๆค่ะการเริ่มเรียนหน้าตัสินของไทยเราเราจะนุ่งผ้าโจงสีแดงแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวคอกลมแขนสั้นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ การเชิดหูจะบอกทำมักจะทําในตอนเย็นคืแล้วก็ผู้เชิดจะใส่เสื้อใส่เสื้อผ้าสีดาแล้วก็ให้แสงสีสวยมากค่ะบลุ่ันี้เป็นฝีมือของท่านอาจารย์จักรพันธ์โอซิกิจก่อนที่จะมีการแสดงหรือว่าเรียนเราจะต้องมีการไหวโครเสมอภาพนี้เป็นโขนเรื่องนาำเกียรตน ตอนพระรามยกทัพรก,กับข้ากึกรูปนี้แน่นอนค่ะหนุมานประสาลิงขึ้นไปเหยียบอยู่บนไหลของข้มที่เท่มมากงานจักสารศิลปะพื้นบ้านวัฒนธรรมไทยการตับบาตเช้าในโอกาสวันพระพุทธศาสนาที่สำคัญสําคัญ ซ้ายมือก็คือรูปที่ยักษ์สวยๆขวามือก็คือพันแว่นฟ้าที่รองรับรับพุทธปฏิมาที่งดงามค่ะขอบคุณสำหรับการรับฟังสุภาวดีชลายยนต์21มษาย,ยน2564